อย่างไรนะคะ แล้วก็นะคะเจ้าของบทเพลงอยากให้รู้ว่าไอ้ฮักเจ้าเนี่ยเห็นบอกว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญ
อืม ครับผม
พี่เนี่ยเพิ่งจะไปทัวร์คอนเสิร์ตมาถึง 2 ประเทศด้วยกันนั่นก็คือญี่ปุ่นแล้วก็ฮ่องกง อยากจะรู้ว่าแฟนๆให้การตอบรับดีมากน้อยแค่ไหนและเห็นว่าล่าสุด
อ๋อ ครับ
เร็วๆนี้พี่เต้ยคะ
อืม
จะไปทัวร์เกาหลีอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นจากฮ่องกงมานี่นะอ๋อ
เอ อ ใช่เป็นเจ้าพ่อขาเดินทางจริงๆนะ อาจจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปอัปเดตกับพี่ต้นธนภัทรกันค่ะ
อืม ครับ
สวัสดีครับผมต้นธนภัทรนะครับผมเจ้าของผลงานเพลงน้องมีแฟนใหม่เพราะอ้ายบริเองนะครับแล้วก็อยากให้ฮู้ไว้ว่าอ้ายมักเจ้านะครับจากสังกัดเต็มใจมิวสิกกรุ๊ปครับ โอ้โห feedback นะครับรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงทั่วประเทศเลยนะครับที่ให้การต้อนรับต้นธนภัทรนะครับก็เพลงนะครับซิงเกิลเป็นเพลงช้าๆน้องมีแฟนใหม่เพราะอ้ายบดีเองนี่ก็เป็นเพลงแนวสบายๆนะครับซิงเกิลล่าสุดนี่อยากให้ฮู้ไว้ว่าอ้ายมักเจ้านี่นะครับผมก็เป็นเพลงแนวสนุกสนานนะครับแล้วก็เป็นลักษณะการจีบสาวนะครับแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นนะครับ เพลงช้ามีนะครับผมเร็วๆนี้นะฮะน่าจะไม่เกินประมาณ 2-3 เดือนนะครับนานไปไหม <laughs> นานมากเลยครับ จริงๆ character ก็คือคนที่มองไว้คือพี่ต้นเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นคนสุภาพอ่อนหวานนิ่มๆแต่จริงไม่ใช่นะครับก็คือเป็นสนุกสนานเหมือนกันแต่แนวเพลงก็ยังไม่ทิ้งลายเดิมก็น่าจะเป็นแนวเพลงแบบว่าเพลงสบายๆอกหักนะครับแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกว่ารันทดชีวิตรันทดว่าเขาให้เราเป็นแบบนี้ฮะเราต้องเป็นแบบนี้นะครับผม เร็วๆนี้แน่นอนครับผมก็ไปมา2ประเทศนะฮะถ้าแฟนเพลงญี่ปุ่นก็ต้องขอบคุณมากเลยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะจริงๆก็ถือว่าเราเป็นการที่ว่าเราไปโปรโมทวัฒนธรรมประเพณีของเราคือแนวอีสานนะครับก็อยู่แค่15วันนะครับหลังจากนั้นมาอยู่พักเมืองไทยได้แค่2วันนะฮะแล้วก็ไปต่อที่ฮ่องกงต่อฮ่องกงนี่นานหน่อยครับ1เดือนเลยนะครับโอ้โห1เดือนเลยครับ อยู่ประมาณ3เมือง นะครับมีบางกอกนะครับ แล้วก็ซิมซาจุยนะฮะแล้วก็จะมี จำเมืองไม่ได้อีกเมืองนึง <laughs> มันไปเยอะนะครับผมนะฮะเกาลงเซ็งครับเกาลงเซ็งครับผมจริงๆการตอบรับนี่ต้องมองไปที่ฮ่องกงมากกว่านะครับเพราะฮ่องกงหนึ่งก็คือเป็นเอเชียใกล้เราแล้วก็สำคัญคือคนไทยเยอะนะฮะคนไทยที่นี่เยอะมากให้การต้อนรับดีให้การอบอุ่นต้อนรับดีให้การดูแลดีนะฮะข้าวปลาอาหารแล้วก็พวงมาลัยดีด้วยนะครับ <laughs> ชอบตรงนี้นะฮะฮ่องกงนี่พวงมาลัยดีมากเลยนะครับก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงชาวไทยที่อยู่ฮ่องกงด้วยนะครับผมนะ ก็คาดว่าประมาณอีกเดือนกว่าๆน่าจะไปเกาหลีนะฮะเกาหลีครับผม ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาจะอยู่นานเท่าไหร่แต่คาดจริงๆก็เป็นซิงเกิลเก่านะครับกลับมาคงทำซิงเกิลใหม่เลยนะฮะก็อาจจะไปจริงๆไม่เคยไปนะเกาหลีนะฮะอยากไปเหมือนกันนะฮะคือเขาบอกว่าถ้าไปเกาหลีก็ต้องไปดูหิมะ แต่ไม่รู้จะได้เจอหิมะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ขอเจออื่นก่อนแล้วกัน เขาอะไรนะเขาไปทำไปคล้องกุญแจไปถ่ายอะไรหลากหลายเลยนะครับเป็นเมืองซิ ใช่ครับเขาบอกว่าเป็นเมืองซีรีส์เนาะ เป็นเมืองซีรีส์ใช่ครับผมก็คาดว่าน่าจะไปเจอเนื้อคู่ที่เกาหลีเนี่ยแหละครับ ถูกต้องเลยครับ <laughs> ประมาณนั้นครับครับครับผมต้นธนภัทรก็ขอฝากซิงเกิลนะครับใหม่นะครับผมก็ยังไม่ล่าสุดแต่ก็รู้สึกว่าใหม่ช่วงนี้ก็คืออยากให้ฮู้ไว้ว่าอ้ายมักเจ้านะครับเร็วๆนะครับแฟนเพลงนะครับจะได้ชมกับต้นธนภัทรในอีกบุคลิกหนึ่งเพลงช้าๆนะครับอาจารย์คนไหนดนตรีที่ไหนเร็วๆนี้นะครับทราบแน่นอนจากค่ายสังกัดเต็มใจมิวสิกกรุ๊ปครับ
ก็อย่างที่พี่ต้นธนภัทรบอกนั่นนะคะว่าตอนนี้กำลังมีซิงเกิลเพลงใหม่นะชื่อเพลงว่าเพราะอ้ายบ่ดีเองนะก็เป็นความรู้สึกนี้แบบว่าถ่ายทอดมาแบบเศร้าๆกันแล้วกันนะคะส่วนเพลงอยากให้รู้ว่าอ้ายเนี่ยฮักเจ้าเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าก่อนนี้ปล่อยออกมาในกระแสตอบรับดีมากๆดีถึงขนาดที่ว่าเนี่ยเอาเพลงนี้นะคะไปนี่เลยค่ะให้คุณผู้ชมนะที่นะเป็นแฟนคลับของพี่ต้นเนี่ยฟังไกลถึงฮ่องกงแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับผม อืม อืม โอ้โห
ไปมาด้วยกันเนี่ยเกือบ1 เดือนเต็มแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะไปครั้งนี้นะคะพี่ต้นบอกว่าดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเป็นตัวแทนของคนไทยไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้รู้และเขาได้เห็นความเป็นไทยเรา
หืม ครับผม อ๋อ ครับผม
นี่ไงกระแสตอบรับก็เลยดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญเร็วๆนี้ค่ะก็กำลังจะไปอีกแล้วเหมือนกัน
อีกแล้ว
ไปเกาหลีนี่แหละค่ะไปให้แฟนๆเกาหลีได้ฟังเพลงไทยกันได้ดูวัฒนธรรมไทยว่าการนะคะที่เราเป็นคนไทยเนี่ยนะคะมันดีแค่ไหนนะคะฝากด้วยกันแล้วกันค่ะ
อืม อืม ถูกต้องนะครับมากันที่อีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันสำหรับหนุ่มต้าจตุรพัฒน์แล้วก็สำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับไม่ต้องมาเผาผีเขาว่ามาคราวนี้ซิงเกิลแรงมากที่มันคือเนื้อหาแรงเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนทุกอย่าง
ค่ะ เผาผี เปลี่ยนทุกอย่างเลย
นะฮะยากง่ายขนาดไหนรู้ไม่ถึงเห็นเขาว่าเพลงนี้ฮะได้คุณธันวาราศีธนู มาแต่งเนื้อเพลงให้ก็ดีดูชื่อเพลง
ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อเขียนเพลงที่จิกกัดผู้หญิงได้เจ็บมากๆนะ
ถูกต้องแล้วหลายๆคนว่ากลัวหรือเปล่าว่าจะไปทับลายกับคุณธันวาราศีธนูเพราะว่าคุณธันวาเขาก็ค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วก็
ราศีธนู ใช่
MV นะฮะไม่ต้องมาเผาผีเมื่อไหร่จะได้ชมกันไปติดตามกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมต้าจตุรพัฒน์นะครับตอนนี้ก็กำลังมีผลงานใหม่นะครับที่เพิ่งปล่อยออกไปนั่นคือเพลงไม่ต้องมาเผาผีนะฮะฟังแล้วอาจจะดูแบบแรงๆใช่ไหมครับผิดจากซิงเกิลเก่าคือเสือกลับใจนะฮะครับผมก็คืออยากจะปรับลุคแล้วก็เปลี่ยนลุคตัวเองจากเดิมเนี่ยจะเป็นลูกทุ่งป๊อปแต่เพลงนี้เนี่ยนะฮะคือได้พี่ธันวาราศีธนูอาสยามเป็นผู้แต่งเพลงนี้ให้ก็เลยจับผมเนี่ยเปลี่ยนลุคทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวแล้วก็ทรงผมอะไรต่างๆนานานะครับตกใจนิดนึงครับคือเพลงพี่ธันวาเนี่ยถ้าใครได้ฟังเนี่ยมันจะเป็นแบบแรงๆนะฮะออกเป็นแนวแบบกัดจิกผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่เพลงของผมเนี่ยคือฟังได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับกลัวไหมก็ไม่กลัวนะเพราะสไตล์น้ำเสียงเราเนี่ยมันจะคนละแนวกับพี่ธันวาแต่ว่าเรื่องดนตรีหรืออาจจะคล้ายๆกันละไม้คล้ายกันครับยากมากเพราะว่า ด้วยความที่เป็นพี่ธันวาเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสไม่ว่าจะเป็นการร้องแล้วก็การออกลีลาท่าทางบนหน้าเวทีครับไม่ต้องมาเผาผีก็คือเหมือนคนรักกันเนี่ยคนรักกันแล้วเวลา รักกันแล้วไม่บอกกล่าวไม่อะไรกันเวลาอึดอัดในใจเนี่ย สุดท้ายก็ต้องเลิกกัน ด้วยแบบบางทีคนรักเนี่ยไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบเหตุผลด้วยซ้ำว่าอ้าวคุณเลิกกับเราเพราะอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการรักกันเนี่ยบอกกันดีกว่าอึดอัดอะไรข้างในคุยกันถ้าไม่คุยกันแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับอาจจะต้องเลิกลากันโดยไม่ดีสุดท้ายก็ไม่ต้องมาเผาผีไม่ต้องเจอหน้ากันอีกต่อไปอะไรเงี้ยก็คือส่วนตัวก็คือสนิทกับพี่ธันวาอยู่แล้วนะครับก็แกก็บอกเอ้ยลองเปลี่ยนแนวนี้ดูไหมแนวร็อกดูไหมบอกได้พี่ผมถ้าพี่ อยากให้ผมเป็นอย่างนั้นก็ลองดู ว่ามันจะได้ไหมสรุปว่ามันก็พี่โอเคก็ทำได้ออกมาได้ประมาณหนึ่งปล่อยไปแล้วเหรอครับก็ตอนนี้กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีเพราะว่าตอนนี้ทุกสื่อก็ให้ความสำคัญกับเพลงนี้พอสมควรเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนลุคเป็น character เราไปเลยครับ MV น่าจะถ่ายเร็วๆนี้ครับทางทีมครีเอทีฟกำลังเตรียมงานกันอยู่ครับ ต้องรอดูแต่คราวที่แล้วเนี่ยเสือกลับใจเนี่ยมีนางเอกถึง6คน แต่อันนี้เนี่ยต้อง รอดูทางพระเอกแล้วล่ะ ว่าจะแซบอะไรหรือจะเยอะอะไรขนาดไหนก็ต้องลองติดตามมันครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับที่ตั้งใจทำอีกซิงเกิลหนึ่งนะครับเพลงไม่ต้องมาเผาผีนะฮะถ้าคุณลองฟังแล้วคุณจะรักคนรักมากกว่าเดิมแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะฮะเป็นไงกันบ้างครับเพราะว่าซิงเกิลนี้ก็หลายคนอาจจะตกใจ
อ่ะฮะ ตกใจ
ทั้งซิงเกิลใหม่ทั้งเนื้อหาเพลงใหม่รวมไปถึง
ทั้งลุคใหม่ของพี่ต้าด้วย
ลุคใหม่ เขาบอกจริงๆเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เนื้อหาแรงขนาดนี้แต่พอมารู้จักกับพี่ธันวาราศีธนู
ใช่
พี่ธันวาบอกเฮ้ยถ้าพี่แต่งให้เราแล้วเนี่ยคือถ้าบอกว่าชื่อเพลงไม่ต้องมาเผาผีแต่ว่าลุคมันไม่เหมาะกับเพลง
เออ มันเดิมๆคนมันก็จะดูไม่อินไงคนดูไม่อิน
มันไม่ได้พี่ธันวาบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเลยเนี่ยไหนก็เปลี่ยนแนวเพลงแล้วเปลี่ยนลุคเปลี่ยนการตัดผมการแต่งตัวเปลี่ยนใหม่ทุกอย่าง
อ่ะฮะ นี่ ฉันถึงถามพี่ต้าไงว่าตอนนี้พี่ที่ธันวาบอกมาให้เปลี่ยนลุคตัดสินใจนานไหมพี่ต้าว่าคิดอยู่นานเหมือนกัน
คิดอยู่นานเหมือนกันเพราะว่าเปลี่ยนแนวเหมือนกันรวมไปถึงที่บอกว่า
<laughs> ใช่ใช่
กลัวการทับลายหรือเปล่าเพราะว่าคุณธันวาค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ ในเรื่องการจิกกัดผู้หญิงนะ
เสียดสีอะไรพวกนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้ว
นะ อ่ะฮะ
เนื้อเสียงร้องนะฮะการร้องเพลงคนละสไตล์กัน
อ่ะฮะ จ้ะ
รับรองว่านะฮะไม่ทับลายแล้วก็ไม่แย่งกลุ่ม
ไม่แย่งซีนกันแน่นอน
ไม่แย่งซีนกันแน่นอนรวมไปถึง
อือฮึ ค่ะ
MV นะครับเร็วๆนี้รับรองว่าน่าจะได้ชมกันแน่นอนครับผม
ได้ชมกัน ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับพี่ต้าจตุรพัฒน์นะคะก็จะมาร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการลูกทุ่งเพลงดังของเราด้วย
ครับผม
เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะว่าลุคใหม่สไตล์ใหม่เพลงใหม่ไม่เผาผีของพี่ต้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะกับลูกทุ่งเพลงดังเดี๋ยวมาแน่นอน
แค่พูดชื่อเพลงนี่ก็แบบ
นะไม่เผาผี
โอ้แต่แรกผมคิดถึงเลยว่าต้องธันวาราศีธนูแน่นอนชื่อนี้ต้องชัดๆเลย
แรงนะ นี่ไงก็คนแต่งก็คือธันวาราศีธนูไงเอาไว้ว่าเดี๋ยวเจอพี่ต้ากันได้แน่นอนค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะรายการของคุ้ยข่าวบันเทิงเนี่ยหมดลงแล้วค่ะพี่เต้ยคะ
ครับผม
ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะคะที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ส่วนใครนะฮะอยากจะชมรายการของสถานีเรา
ค่ะ
ย้อนหลังนะครับเข้าไปชมกันได้นะครับที่ www.intv.co.th นะครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ